อันนี้ให้ท่านเห็นนะครับว่าเราใช้ อุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องมือช่างเนี่ยพร้อมๆกัน4ตัว ได้ไม่มีปัญหานะฮะ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องนำเสนอนะครับตัว ระบบโซล่าเซลล์นะครับอันตัวนี้ที่มาถึงนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่ล่าสุดของปีนี้เลยนะครับที่ทางแดดเสรีนำเข้ามานะครับ เป็นรุ่น 3.3 กิโลวัตต์ทางแดดเสรีก็ส่งมาให้แกะกล่องดูนะครับแล้วทดสอบการใช้งานว่า จะดีขนาดไหนและใช้งานกับอะไรได้บ้างเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนสมาชิกสามารถนำไปซื้อและก็ติดตั้งได้ด้วยตนเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน ตัวนี้เป็นสินค้า OEM นะครับ ก็คือทางแดดเสรีสั่งโรงงานที่ประเทศจีนนะครับผลิต ด้านข้างเครื่องนะครับอันนี้จะเป็นสเปคภาษาอังกฤษจะง่ายหน่อยนะฮะผมจะอ่านให้ฟัง เอาเฉพาะตัวที่สำคัญนะครับ Rate Power 3,300 วัตต์ รองรับ Rate Current นะครับก็คือกระแสที่ 14.4 แอมป์นะครับดังนั้นเราตั้งชิโนไทเมอร์ไว้ประมาณ 14 แอมป์นะครับก็เพียงพอแล้ว แบตเตอรี่ Input 20 ถึง 33 โวลต์ DC นะครับ Rate Voltage ก็คือ 24 โวลต์ใช้กับแบต 24 โวลต์นะครับ AC Input 230 โวลต์ 50/60 เฮิรตซ์ Max Bypass Current 30 แอมป์นะครับ Max AC Charge Current นะครับ 80 แอมป์ ถ้า Bypass ไฟของการไฟฟ้านะครับจะรองรับ ที่ 30 แอมป์แต่ว่าแอมป์ชาร์จจะอยู่ที่ 80 แอมป์นะครับ PV Input 3,500 วัตต์ Max Voltage นะครับอยู่ที่ 500 โวลต์ MPPT Input นะครับอยู่ที่ 120 ถึง 450 โวลต์ DC Max Input อยู่ที่ 12 แอมป์นะครับ ตรงนี้ก็คือ จากแผงนะครับที่เครื่องจะดึงมาได้สูงสุดไม่เกิน 12 แอมป์นะครับจากแผงแล้วก็ตัว PV Input นะครับ ก็คือจากแผงโซล่าชาร์จได้สูงสุดที่ 80 แอมป์นะครับ ด้านข้างก็จะเป็น ที่เจาะระบายอากาศอยู่ด้านบนนะครับ ด้านหลังก็เรียบนะครับไม่มีอะไร ด้านหน้าเป็นจอระบบกดเหมือนเดิมนะฮะ4ปุ่ม มีโลโก้ของแดดเสรีนะครับ เรามาดูข้างล่างกัน จุดต่อนะครับ AC in อยู่ช่องนี้นะครับตรงนี้คือช่อง AC out ตรงนี้เป็นช่องแบตเตอรี่นะครับช่อง PV ก็คือแผงโซล่าอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ปุ่มเปิดปิด on off อันนี้เป็นปุ่ม reset นะครับ เวลาเราต่อร่วมกับไฟการไฟฟ้าแล้วมีการ ไฟการไฟฟ้าเครื่องมองไม่เห็นไฟการไฟฟ้าท่านต้องมา reset ตรงนี้นะครับก็แสดงว่า มีการกระชากหรือว่ามีการช็อตของไฟ AC นะฮะ มีช่องต่อ USB นะครับ ท่านสามารถต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อดูการทำงานของเครื่องได้ มีช่อง RS 485-1-2 นะฮะ ตรงนี้ก็เอาไว้ต่อกับ Wi-Fi นะครับ ท่านสามารถดูค่าพลังงานผ่านมือถือได้ ตรงนี้เป็น NO NCN นะครับ ตรงนี้ไว้ต่อกับอะไรต่อกับพวก generator หรือเครื่องปั่นไฟที่มีระบบ auto นะครับ มันจะมีช่องต่อ NC NO อยู่นะครับ ท่านเอามาต่อมันสามารถสั่งให้เครื่องปั่นไฟสตาร์ทอัตโนมัติได้นะครับ ก็คือมาต่อตรงจุดนี้ครับ อันนี้ก็เป็น สภาพภายนอกคร่าวๆของอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งแล้วจะเอามาทดสอบให้ท่านดูว่าเครื่องขนาดเล็กแค่นี้เนี่ย จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปชมกันครับ จะมาทดสอบให้ดูนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่เราใช้มีแค่นี้จริงๆนะฮะ ก็คือตัวอินเวอร์เตอร์ขนาด 3.3 กิโลวัตต์ แล้วแบต ขนาด 24 โวลต์นะครับ เราแค่แผงนะครับ เข้าร่วมกับแบตเตอรี่ไม่มีไฟ AC นะครับ เห็นไหมฮะ มี AC out นะครับ มาผ่านชิโนทามเมอร์ผ่านปลั๊กนี้นะฮะ DC ที่มาจากแผงโซล่านะครับ เราต่อมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ on เครื่องนะครับ แล้วจะ test กับเครื่องมือช่างทั้งหมดให้ท่านดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหมนะฮะ เริ่มต้นด้วยการเปิดแผง โซล่าเซลล์นะครับ เข้ามาในระบบ เพื่อให้เครื่องทำงานร่วมกับแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไม่มีไฟของการไฟฟ้านะฮะ เสียงเครื่องทำงานแล้ว เดี๋ยวพวกการติดตั้งระบบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกหนึ่งคลิปต่างหากนะครับ เอาแบบละเอียดเลยในการติดตั้ง แต่วันนี้เรามาดูความสามารถของเครื่องอย่างเดียว ว่าเครื่องจะทำงาน ได้ประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับผมเปิดเครื่องนะครับ ผมจะทำการทดสอบอุปกรณ์ให้ท่านดูนะครับ ทีละอย่างเลย อันนี้คือ blower นะฮะ blower ผมจะเสียบปลั๊กนะครับ นี่เปิดนะ อันนี้เลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ เลื่อยจิ๊กซอว์ สว่านนะครับ แบบโรตารี่นะฮะ ลองดูกันได้ไหมฮะ อันนี้เป็นลูกหมูขนาด4นิ้วนะครับ ผมจะต่อนะครับ เปิดสวิตช์ ใช้ได้นะครับ ทีนี้เพื่อนสมาชิกก็หลายคนบอกว่า ก็ใช้ทีละอย่างยังไงมันก็ใช้ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะใช้แบบ หลายๆตัวพร้อมกันเลยนะฮะ ดูซิว่าจะทำงานได้ไหมนะเดี๋ยวผมใช้ปลั๊กพ่วงนะครับ อันนี้ปลั๊กไม่พอใช้นะครับ อันนี้เปิดลูกหมูนะครับ ผมออนนะครับ เปิดทิ้งไปเลยนะฮะ นี่สว่านนะเดี๋ยวจะกดค้างไว้ กดค้างนะฮะ โอเวอร์ด้วยนะ อันนี้ให้ท่านเห็นนะครับว่าเราใช้ อุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องมือช่างเนี่ยพร้อมๆกัน4ตัว ได้ไม่มีปัญหานะฮะ คือเครื่องเขาออกแบบมา รองรับประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วนะครับแต่เพื่อนสมาชิกบางท่านก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไม test ทีละอย่าง test ทีละตัวคือมันทำได้นะฮะไม่ใช่ทำไม่ได้แต่ว่าการ test ทีละอย่างมันจะง่ายนะฮะแต่อยากเห็นแบบพร้อมกันก็ทำให้ดูนะครับผมจะถอดนะครับ อันนี้เป็นถังลมนะครับขนาด800 วัตต์นะครับอันนี้ผมจะเสียบปลั๊กถังลมนะครับ ทำงานแล้วนะครับ ให้ดูนะ ถังลมก็ใช้ได้นะครับสเปค800 วัตต์นะฮะ ตัว30 ลิตร ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับเครื่องมือช่างที่เห็นก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมปิดถังลมก่อนนะครับไปทดสอบระบบอื่นกันต่อนะฮะ เป็นที่ออกเหล็กแบบIGBT นะฮะ หรือว่าเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ สายกาวนะครับเสียบเข้ากับ ชิ้นงานนะครับ ผมเสียบปลั๊กนะครับ แล้วผมจะ on เครื่อง ทดสอบด้วยไมโครเวฟนะครับผมจะทำการเสียบปลั๊กนะครับตู้ นี่นะครับ ผมเร่งไฮเลยนะเอาสุดเลย เอาสัก4 นาที เครื่องทำงานได้นะฮะ ไมโครเวฟทำงานได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า สิ่งที่เราอุ่นไป ใช้ได้จริงไหมนะฮะ อันนี้ก็จะพยายามสาธิตให้ดูหลากหลายที่สุดนะครับเพราะว่า ในแต่ละบ้านในแต่ละหลังที่เอาระบบโซล่าเซลล์ไปใช้บางท่านก็ว่าตัวนี้ใช้ได้ไหมตัวนี้ใช้ได้ไหมไมโครเวฟได้ไหมเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้ไหมหม้อหุงข้าว ซักผ้าเอ่ยตู้เย็นเอ่ยจะใช้งานได้ไหมเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูในคลิปนี้ตอบทุกคำถามนะครับ ไมโครเวฟไม่มีปัญหานะครับทำงานไปเรื่อยๆอันนี้แดดจะมีไม่มีไม่ได้สนใจนะ คือส่วนหนึ่งมาจากโซล่าเซลล์นะครับ เครื่องนี้ทำงานเอาจากแผงเป็นหลักก่อนถ้าแดดไม่พอนะครับเขาจะดึงจากแบตเตอรี่ไปใช้งานแต่ถ้าบ้านไหนที่มีไฟของการไฟฟ้านะครับก็มาต่อพ่วงเข้าเป็นอีกหนึ่งระบบเป็นไฟสำรองได้นะครับระบบจะย้ายไปทำงานกับไฟของการไฟฟ้าเมื่อแบตเตอรี่จ่ายพลังงานให้ไม่เพียงพอนะครับ เป็นระบบไฮบริดออฟกริดน่าจะโอเคแล้วก็ค่อนข้างดีที่สุดณเวลานี้นะครับซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวนี้ไม่บังคับแบตเตอรี่นะครับ ท่านใช้โดยไม่มีแบตก็ได้แต่ ยังไงก็ระบบไฮบริดออฟกริดถ้ามีแบตเตอรี่ก็จะดีกว่านะครับ โอเคครับ เครื่องตัดการทำงานแล้วนะเรามาดูกัน ผมให้ดูนะโอ้ย ร้อนครับเดี๋ยว ให้ดูใกล้ๆดีกว่าโอ้ยมันร้อนฮะ เห็นนะ ซุปเดือดนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้นะครับอันนี้คือเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ อันนี้ถ้าอินเวอร์เตอร์ไม่ดีจริงก็ เปิดไม่ผ่านนะครับ เสียบปลั๊กนะฮะ เสร็จแล้วผมเอากระทะตั้งนะครับ เติมน้ำ เดี๋ยวจะต้มมาม่าให้ดูนะ ว่ามันใช้งานได้ จริงหรือเปล่านะผมกดออน ปรับกำลังวัตต์สูงสุดเลยนะ ใช้เวลาสักครู่นึงนะครับ หลายท่านก็อยากเห็นการสาธิตที่ใช้งาน แบบจริงๆนะโหดๆก็เลยต้องมา ทำให้ดูนะครับว่าอุปกรณ์แค่ตัวเดียวนะครับ 3.3 กิโลวัตต์นี่แบตแค่100 แอมป์นะครับ แต่ผมทำงานตอนมีแดดตอนกลางวันนะฮะ น้ำเริ่มขึ้นฟองแล้วนะฮะ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าค่อนข้างทำงานเร็วนะครับผมเพิ่มไฟอีกนะ มันจะได้เดือดเร็วขึ้นนะฮะ อันนี้คือแม็กของเครื่องนะครับถามว่าอินเวอร์เตอร์มีปัญหาอะไรไหมฮะไม่มีนะฮะใช้งานได้ น้ำกำลังจะเดือดแล้วนะฮะ โซล่าเซลล์เราใช้งาน ได้นะครับถ้าท่านซื้อสินค้าที่ณตอนนี้นะฮะใช้ระบบไฮบริดผมว่าน่าจะโอเคสุดแล้วนะฮะ ในเรื่องของบ้านนะครับบ้านทั้งหลังนะครับและใช้งานจริงๆนะฮะ พอดีวันนี้เป็นวันพระฮะเลยไม่ได้ว่าจะเจียวไข่ให้ดู วันพระก็เลยไม่ได้ตอกไข่นะฮะ แค่นี้ก็น่าจะได้คำตอบนะครับว่ามันใช้งานได้ไม่ได้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวลองอุปกรณ์อย่างอื่นต่อนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาหุงข้าวกัน จะให้ดูนะครับ นี้ข้าวนะครับ สาวน้ำมาแล้วนะครับ ดูซิว่าหุงได้ไหมนะฮะ กดคุกครับ กระติกน้ำร้อนนะครับเสียบคู่กันไปเลย กระติกน้ำร้อนเสียบไว้นะครับ เอาพัดลมอีกสักตัว เปิดพัดลมก่อนนะฮะ อันนี้ก็ ทำงานแล้วนะไฟแดงขึ้นมาแล้วนะฮะข้าวก็ ไฟแดงขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ข้าวก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นไง เนี่ย คือหุงข้าวได้ฮะหุงได้จริงๆฮะ ตัวน้ำกระติกน้ำร้อนนี่ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะสเปค ของปั๊มน้ำนะครับ 1.1 กิโลวัตต์ 1.5 แรงม้านะครับ เรามาดูว่าเครื่องนี้จะขับได้ไหมนะครับในสเปคระบุได้ถึง2แรงม้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กนะครับ เข้ากับอินเวอร์เตอร์ เนี่ย สบายๆนะครับ ดูดน้ำ ได้ กลางวันถ้าดูดน้ำด้านการเกษตรก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าเครื่องทำงานได้ เลื่อยตัดไม้นะครับ ขนาด 1,600 วัตต์นะครับ เดี๋ยวจะตัดไม้ให้ดูนะครับเปิดเครื่องนะครับ ตัดไม้ได้นะครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะลองใช้พร้อมกันทั้ง2ตัวเลยนะฮะ ตัวนี้ 1,600 วัตต์ตัวนี้ 1,100 วัตต์ รวมแล้ว 2,600 วัตต์นะฮะ นี่นะครับ ปั๊มน้ำนะครับ เปิด ตัดไม้ได้นะครับเปิดปั๊มน้ำด้วยเปิดเลื่อยวงเดือนด้วยนะครับ ตัวต่อไปนะครับเราจะเปิดแอร์2เครื่องเลยนะครับ ให้มาดูกันว่า กินอยู่ 1,080 วัตต์ 4.9 แอมป์ ตัวนี้กินอยู่ประมาณ 12,000 BTU นะฮะ ประมาณ 12,000 BTU เป็นแอร์เคลื่อนที่ ของเซ็นทรัลแอร์นะฮะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็เป็นของ Natural นะครับ 6,000 BTU รวมแล้วก็ สมมติผมตีว่าตัวนี้ 9,000 BTU กับ 6,000 นะครับ รวมเป็น 15,000 BTU นะ โดยประมาณ 2 ตัว โอเค ตอนนี้ 0 แอมป์นะครับ ผมเปิดตัวใหญ่ก่อนนะครับ เปิดตัวใหญ่ on ทำงานแล้วนะฮะ ตั้งไว้ที่ความเย็นนะครับ 24 องศา เครื่องทำงานได้นะครับ ตอนนี้กินอยู่ 2.3 แอมป์นะครับ เดี๋ยวคอมเพรสเซอร์สตาร์ทเต็มที่ก็จะกินเยอะกว่านี้นะฮะ แต่ผมจะกด on นะครับ 22 องศานะฮะ ปรับโหมดมาเป็นความเย็นนะครับ เราเปิดแอร์ 2 ตัวนะครับ พร้อมกัน ดูการกินกระแสนะครับ แอร์ 2 ตัว 5 แอมป์นะครับ สบายสบายนะฮะ อันนี้เปิดแอร์ได้ 2 ตัวเลยนะครับ จากแบตเตอรี่กับแผงโซล่าร่วมกันนะครับ นี่นะครับ เครื่องเดียวนะฮะ เปิดแอร์ได้ จริงๆแล้วเรารองรับไว้ที่ ผมคำนวณความเหมาะสมนะครับ ไม่ควรเกิน 18,000 BTU นะฮะ ใช้งานได้กับเครื่องอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เหมาะกับบ้านที่มีแอร์ 1 เครื่องนะครับ 18,000 BTU ถ้า 9,000 BTU ก็ได้ 2 เครื่องนะครับ แต่ถ้า 18,000 เครื่องเดียวได้นะครับ หรือ 12,000 เครื่องเดียวได้ จะใช้งานได้โดยไม่มีปัญหานะครับ ครับ อันนี้ก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะให้เห็นว่าตู้เย็น 2 ประตูนะทำงานอยู่นะครับ อันนี้ ชั้นบนก็ แช่ไอติมนะ แช่เนื้อแช่หมู นี่คือทำงานต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไปดูอย่างอื่นต่อนะฮะ เครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ ระบบดิจิตอลอินเวอร์เตอร์นะครับ กำลังทำงานอยู่นะครับ อันนี้เป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับ ของ Panasonic นะฮะ2แบบ2ตู้นะครับ อันนี้ซักไปพร้อมกันเลยนะครับ ส่วนนี้เป็นปั๊ม อัตโนมัตินะครับ เราก็เปิดไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดน้ำให้ดูนะครับ ปั๊มก็ทำงานนะครับ พอปิดน้ำปั๊มก็ปิดเอง ให้ดูนะซักผ้าไปด้วยท่านก็ดูทีวีดูเปิดหนังดูหนังฟังเพลงอะไรได้ตามปกตินะครับ คือเครื่อง 3 กิโลวัตต์นี่ก็ใช้งานได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับบ้านทั้งหลังนะครับ ให้มาดูนะฮะเห็นนะ ตอนนี้ทุกอย่างกำลังทำงานเวลามอเตอร์มันหมุนนะครับ มันก็จะดึงแอมป์เห็นไหมฮะขึ้นมา 4 พอมอเตอร์หมุนสุดรอบมันก็กลับไปที่ 2 สลับกันตลอดเวลานะตอนนี้ใช้อยู่ 2 เครื่อง เรามาดู นะฮะ แบตมีอยู่ 24 25 โวลต์นะครับ Input อันนี้ใช้แค่แบตเตอรี่กับแผงเท่านั้นนะครับ ไม่มีไฟการไฟฟ้าเข้ามาผสมนะครับ เครื่องขนาดนี้ ทำงานได้สบายๆนะครับ หลังจากที่ทดสอบกันไปเยอะแยะแล้วนะครับผมจะให้มาดูภายในนะครับ บางท่านเป็นสายช่างนะครับก็อยากจะเห็นว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้แกะให้ดูเลยนะฮะ หม้อแปลงลูกใหญ่นะฮะ นี่ก็หม้อแปลงนะครับ พวกแปลงเป็นไฮโวลต์นะครับอันนี้แปลงจากแผงแล้วก็เป็นชุดไฮโวลต์ขึ้นไปนะครับ ผมอธิบายเท่าที่ประมาณเอานะฮะไม่ใช่ช่างนะครับ แต่แกะให้ดูนะฮะ อันนี้ก็ชุดวงจรนะครับ เนี่ยภาค AC input นะครับ ก็แปลงไปเป็นระบบ DC High Volt เหมือนกันนะครับในการใช้งานแล้วก็มาสู่ภาคขยายนะครับ ให้เป็น 220 โวลต์ นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นของจอมอนิเตอร์นะครับ อันนี้แกะให้ดูเป็นกรณีพิเศษนะครับเวลาซื้อไปแล้ว ก็จะได้เห็นนะฮะว่า งานเขา ข้างในมันเต็มไปด้วยวงจรนะครับออกแบบมาดีเลยนะครับ มีชุดป้องกันนะฮะป้องกันเศษ อะไรที่มันจะตกลงไปนะครับ จะทำให้เครื่องช็อตได้นะครับเขาก็ใส่พลาสติกป้องกันไว้หมดนะฮะนี่ก็พลาสติกนะครับ ลมก็จะ flow อย่างนี้ฮะดูดขึ้นและเป่าออกข้างนะครับซ้ายขวา ฮะ บางครั้งถ้าเราใช้งานหนักมากๆเราก็อาจจะต้องมีพัดลมช่วยนะครับช่วยเป่าให้เกิดการ flow นะครับอุปกรณ์พวกนี้ไม่ควรอยู่ในห้องที่ความร้อนสูงอุณหภูมิสูงนะครับหรือเป็นห้องปิดห้องทึบนะฮะ อยู่ในห้องแอร์ได้ก็ยิ่งดีนะฮะ ท่านเปิดแอร์ไปเครื่องก็ทำงานไปเย็นๆสบายนะครับอายุก็จะยาวนานแต่ถ้าเป็นห้องปกติก็ขอให้เป็นห้องที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับเครื่องจะทำงานโดยไม่มีปัญหานะฮะ มีให้ดูข้างในนะครับ แต่ท่านไม่ต้องไปแกะนะฮะ ให้เป็นหน้าที่ของช่าง แต่ว่าเราแกะให้ท่านดูเฉยๆ ครับ จากคลิปที่ท่านได้ดูไปทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นคลิปแกะกล่องแล้วก็รีวิวตัว อินเวอร์เตอร์ขนาด 3.3 กิโลวัตต์ตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าใหม่เพิ่งเข้ามาถึงนะครับ สดๆร้อนๆเลย สเปคสูงนะครับ รองรับการกระชากได้ถึง 2 แรงม้านะครับ ตามที่ท่านเห็นไม่ว่าจะใช้เลื่อยวงเดือน หรือว่าปั๊มน้ำเปิดพร้อมกันก็ทำงานได้ เปิดแอร์ได้นะครับ รองรับได้ถึง 18,000 BTU นะครับ ถ้าเป็นแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์สบายๆนะครับ ชุดนี้ เหมาะกับใครนะครับ คนที่เล่นชุดนอนนาอยู่แล้วนะครับ แล้วเจอปัญหาว่าชุดนอนนา ใช้ได้จำกัดข้อจำกัดเยอะนะครับ การใช้พลังงานหรือการใช้อุปกรณ์ได้น้อย กว่าที่ ท่านคาดหวังไว้นะครับ แต่ชุดนี้บ้านหลังเล็กๆหนึ่งหลังนะครับ ที่คิดจะติดแอร์หนึ่งตัว เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เรามีเป็นชุดนะครับ ตัวเครื่องนี้ราคา 17,500 บาทนะครับ แบตเตอรี่ 18,900 บาทนะครับสองอย่างนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นมีชิโนทามเมอร์ Surge Protection กันฟ้าผ่านะครับ อันนี้ก็ถ้าทั้งเซ็ตก็ 1,150 บาทนะครับ ท่านสั่งซื้อมาทางแดดเสรีได้เลยนะครับ ตอนนี้มีพร้อมส่งแล้วก็มีพร้อมจำหน่ายอยู่แล้วนะครับ จัดเป็นชุด ส่วนแผงโซล่าเซลล์นะครับ ให้ท่านไปดูนะครับ Global House นะครับ ดูโฮมไทยวัสดุ ร้านเหล่านี้นะครับ มีแผงโซล่าเซลล์ขายนะครับ แผงที่เหมาะสมนะครับ ถ้าท่านใช้ 300ถึง400 วัตต์ ท่านใช้ได้ 10 แผงต่ออนุกรมนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานอย่าให้โวลต์รวมเกิน 450 โวลต์ ก็คิดว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์อีกหลายๆท่านที่จะลงมาเล่นโซล่าเซลล์เป็นชุดเริ่มต้นนะครับ ส่วนคนที่ใช้ไฟเยอะกว่านี้นะครับ เช่นใช้ปั๊มน้ำ2แรงม้า 3 แรงม้าขึ้นไปนะครับ ให้ท่านหนีไปตัว 5 กิโลวัตต์เลยนะครับ หรือแอร์ตั้งแต่ 2 เครื่องขึ้นไปก็ไป 5 กิโลวัตต์เลยนะครับ สินค้ารับประกัน 1 ปีดังนั้นท่านต่อใช้งานท่านดูคลิป แล้วถ้ามีข้อผิดพลาดหรืออะไรท่านโทรมาถามได้นะครับ หรือไลน์มานะครับ เราจะสอนการติดตั้งจนกว่าท่านจะติดตั้งได้สำเร็จนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาก็ส่งมาเคลมได้นะครับ หลังจากครบ 1 ปี ถ้าเครื่องเสียก็ส่งไปซ่อมที่กับแดดเสรีได้นะครับ ทุกตัว มีการรับประกันนะครับ จะไม่มีใบรับประกันต้องเขียนนะครับ เพราะว่าเครื่องที่มีโลโก้แดดเสรีแปะอยู่นะครับเขาจะมี serial number ที่เขาจดไว้อยู่แล้ว ดังนั้นส่งกลับไปเขาก็จะรู้ว่าท่านซื้อมาจากแดดเสรีเขาก็จะซ่อมให้นะครับ คลิปถัดไปนะครับ ผมจะสอนการติดตั้งเครื่องตัวนี้นะครับ ร่วมกับระบบไฟฟ้าของท่านทั้งหมดนะครับ สอนตั้งแต่ อุปกรณ์นะครับ เดินอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ท่านกลับไปดูคลิปและทำตามก็สามารถที่จะติดตั้งได้ด้วยตนเองนะครับ อันนี้คือเซตที่เราเน้นพึ่งพาตนเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ